พ่อคะ วันนี้ขอเดินทางเข้าเมืองไปกับทิมด้วยได้ไหมคะ โคฮารุพูดขึ้นขณะกำลังรับประทานอาหารเช้า ถ้าเป็นความประสงค์ของลูกก็ตามใจ ดีเหมือนกัน จะได้ให้ลูกกับทิมเอากระดาษไปส่งที่ตลาดด้วย โยชิดะตอบ ขอบคุณค่ะพ่อ หนูรักพ่อที่สุดเลย เธอตอบ งั้นเดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จ ลูกพาทิมไปดูเรือนผลิตกระดาษของเรา แล้วก็ช่วยกันมัดกระดาษที่ทำเสร็จแล้วให้ทีนะ โยชิดะสั่ง ได้ค่ะ เธอรับคำ พวกเรากินอาหารเช้ากันอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะโคฮารุ ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนเธอกำลังมีของเล่นใหม่ นั่นคือผม ไม่ต้องรีบก็ได้ลูก เรามีเวลาเหลือเฟือ ที่จริงถ้าวันนี้ไม่ตรงเข้าเมืองเลย ก็แวะพักที่บ้านคุณตาสักคืนหนึ่งก่อนก็ได้ ชูด้าพูด ค่ะแม่ โคฮารุตอบ แต่เธอก็ยังไม่แสดงอาการช้าลงเลย ฉันเสร็จแล้วนะ ไปเรือนกระดาษกันเลยไหม เธอชวนทันทีที่กินเสร็จ คุณทิมเขายังกินไม่เสร็จเลยลูก ชูด้าปาม ค่ะ แม่ เธอพูดเสร็จ ก็หันมาจ้องหน้าผม เหมือนเร่งว่าเมื่อไหร่จะกินเสร็จ ผมรู้สึกว่า ตอนนี้โคฮารุเหมือนเป็นเด็กตัวเล็กๆ แววตาเธอดูสดใสไร้เดียงสา ผิดกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืน และเมื่อเช้าแบบคนละคน ผมคิดว่าผมอิ่มแล้วนะครับ ผมพูดพร้อมส่งยิ้มให้เธอ งั้นไปกันเลย โคฮารุคว้ามือผมและเดินนำหน้าไป ขอบคุณสำหรับอาหารเช้านะครับ อร่อยมากครับคุณชูด้า ผมไม่ลืมที่จะหันกลับมาขอบคุณชูด้า บ้านของโยชิดะตั้งอยู่บนเนินเตี้ยๆ เมื่อมองลงไปจากตัวบ้านราวๆ30 เมตร มีโรงเรือนขนาดใหญ่กว่าตัวบ้านเล็กน้อย ตั้งอยู่ริมลำธาร ตัวโรงเรือนมีขนาดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีหลังคารูปแบบเดียวกัน คือมุงด้วยฟางหรือหญ้าหนาๆ ผนังทั้งสองข้างเปิดโล่ง ภายในโรงเรือนมีบ่อน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยมอยู่6บ่อ มีเตาและหม้อใบใหญ่สำหรับต้มอะไรสักอย่าง อีกข้างหนึ่งเป็นที่วางตะแกรงสี่เหลี่ยมจำนวนมาก ที่เราต้องปลูกโรงเรือนตรงนี้ เพราะการทำกระดาษต้องใช้น้ำจำนวนมากในการผลิตค่ะ โคฮารุอธิบาย เราใช้น้ำทำอะไรบ้างครับ ผมถาม ส่วนใหญ่เป็นเรื่องการแช่ การต้ม และการหมักเยื่อกระดาษค่ะ เธอตอบ ดูน่าสนุกดีนะ ทำยากไหมครับ ผมถาม ไม่ยากเลย แต่ต้องมีเทคนิคนิดหน่อย เอาไว้จะสอนให้ คุณเอาเยื่อกระดาษมาจากไหนครับ เอามาจากลำต้นของไม้ชนิดหนึ่งชื่อว่าดูว่า ลอกเปลือกมันมาแช่น้ำ ทิ้งไว้แล้วก็เอาไปต้มให้เปื่อย หลังจากเปื่อยได้ที่ก็เอาไปทุบให้ละเอียด แล้วจึงเอามาผสมกับน้ำอีกครั้ง เพื่อให้ได้น้ำข้นๆที่เป็นเยื่อกระดาษ จากนั้นจึงนำไปเทใส่ในตะแกรงเพื่อให้มันกลายเป็นแผ่นบางๆ เธออธิบายอย่างภาคภูมิใจ พร้อมกับชี้ไปยังชั้นที่วางกระดาษ และนี่คือกระดาษที่เสร็จแล้ว เธอหยิบมันออกมาจำนวนหนึ่ง กระดาษของที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นกระดาษที่ดีที่สุดในเมืองเลยนะ เพราะพ่อของฉันมีเคล็ดลับพิเศษที่ไม่เหมือนใคร คือตอนที่ได้น้ำเยื่อกระดาษมาแล้ว พ่อจะผสมยางไม้ชนิดหนึ่งลงไปด้วย และพอมันใกล้จะแห้ง พ่อจะนำมารีดด้วยลูกกลิ้งหินขนาดใหญ่จนเรียบ กระดาษของเราจะมีความเหนียวและแน่นพิเศษ คนที่เป็นศิลปินเอกของเมืองนี้ ต่างชื่นชอบกระดาษของคุณพ่อมาก เธอพูดขณะที่ยกเอากระดาษจำนวนหนึ่ง ลงมาม้วนเป็นโลกลมๆ มาครับผมช่วย ผมพูด ขอบคุณค่ะ เธอหยุดพร้อมกับหันมายิ้มให้ผม เรานำกระดาษหลายสิบแผ่น มาซ้อนกันเป็นตั้งหนาๆประมาณ1 คืบ จากนั้นก็ม้วนให้เป็นโลกลมๆ จัดให้แน่น แล้วก็ใช้เชือกมัดเพื่อไม่ให้มันคลายตัว โคฮารุที่ตอนนี้คอยบอกว่าให้ทำอย่างไรบ้าง ก็ไปเตรียมผ้าผืนใหญ่ มาห่อไม่ให้มันเลอะขณะขนส่ง จากนั้นเธอก็มัดปลายผ้าอย่างชำนาญ เมื่อห่อด้วยผ้าอย่างดีแล้ว เธอจึงเอาไปคล้องเข้ากับสายสะพายที่เตรียมไว้สำหรับงานนี้โดยเฉพาะ มันมีลักษณะคล้ายกับสายสะพายของเป้ ด้านล่างจะมีห่วงสำหรับคล้องม้วนกระดาษ พร้อมกับมีเชือกรัด ไม่ให้มันพลิกไปมาได้ พอเสร็จหนึ่งอัน เธอก็บอกให้ผมทำแบบเดิมอีกหนึ่งอัน เราแบกคนละอันไหวไหม เธอถามผม ไหวครับไหว ผมรีบตอบ จะได้ไม่เสียเที่ยวที่อุตส่าห์เข้าเมือง ขนได้แยะเท่าไหร่ยิ่งดี เธอพูดเสริม ม้วนหนึ่งน่าจะหนักสัก30 กิโลนะ ผมพูดเพื่อประเมินศักยภาพของตัวเอง ตอนที่พวกเราเดินทางเข้าเมือง พ่อ แม่ และฉันก็แบกกันคนละหนึ่งม้วนแบบนี้เหมือนกัน เธอบอก แล้วคราวนี้พ่อกับแม่คุณไม่ได้ไปด้วยเหรอครับ ไม่ค่ะ เพราะตอนนี้เรากำลังติดพันกับการปลูกต้นดูว่ารุ่นใหม่อยู่ แล้วคุณต้องอยู่ช่วยท่านไหมครับ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ มันไม่ใช่งานหนักอะไร เพียงแต่ว่าต้องทำให้เสร็จในช่วงเวลานี้เท่านั้น เพื่อจะได้ให้ผลผลิตทันในรอบหน้า เธออธิบาย หลังจากที่เราจัดการมัดกระดาษทั้งสองม้วนจนเสร็จเรียบร้อย เธอก็คว้ามือผม แล้วดึงตัวเข้ามากอด และจูบผมแบบไม่ทันตั้งตัว ผมจึงบรรเลงบทจูบที่เคยมีประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตไปหนึ่งบท ดีใจที่สุดที่ได้เจอคุณอีกครั้ง ฉันรักคุณค่ะ เธอพูดเบาๆ แล้วขึ้นไปเตรียมตัวออกเดินทางกันเถอะค่ะ เธอพูดต่อ ครับ ผมตอบ ผมยกม้วนกระดาษขึ้นหลังให้โคฮารุสะพาย เสร็จแล้วก็ยกขึ้นมาบ่าของตัวเอง ผมก็รู้สึกว่ามันหนักไม่ใช่เล่นเหมือนกัน แต่ก็คิดว่า ขนาดผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างโคฮารุยังแบกไหว ผมก็น่าจะไหวเหมือนกัน พวกเราพร้อมแล้วค่ะแม่ โคฮารุตะโกนบอกกับชูด้า ก่อนที่เธอจะเดินถึงตัวบ้าน